สวัสดีครับวันนี้เราอยู่ในเกม Roblox นะครับก็คือในแบบหนึ่งที่มันค่อนข้างที่เหมือนบีดบอลนะ บีดหรือเบดวะเออเบดบอลนั่นแหละแล้วมันก็ผมว่ามันทำดีกว่านิดหน่อยแล้วครับไม่ pay to win ด้วย วันนี้ผมมี ตังค์อยู่10,000เราจะมาทดลองกันว่า10,000เนี่ยเราจะสุ่มได้ Legend บ้างหรือเปล่าเรามาดูกันก่อนว่าLegend ตอนนี้ก็มีประมาณ5เล่ม ถ้าแบบ exclusive ไม่ต้องเติมตังค์นะฮะ ปกติเรามาดูกันว่า10,000เนี่ย มันจะได้สักเท่าไหร่ไป10,000นี่คือยังไม่รวมที่เราจะได้ตังค์คืนจากการได้ของซ้ำด้วยนะ ไปครับกดยาวๆชิวๆชิวๆสองกล่องผ่านไปครับ กล่องที่3โอเคกล่องที่4เฮ้ยโหเริ่มออกของเริ่มออกมาเริ่มมีให้เห็นนะ ไปกล่องที่5ไปกันต่อฮะ ไปอีกไปอีกยังเหลือเยอะไม่ถึงครึ่ง โอ้โหเริ่มใกล้ฮะ กล่องที่9 9ป่ะวะเออ9เลย โอเคไปครับต่อกันที่กล่องที่10เลย เอาว่ะ10กล่องก็ออกเลยฮะ Legend ครับออกมาแล้วครับอันหนึ่ง โอ้โห10กล่องนะเนี่ย ไปต่อมันยังไม่ใช่อันที่ผมอยากได้นะ กล่องที่13อะต่อเลย เอาวะม่วงออกอันนี้ผมมีแล้วซ้ำได้ตังค์คืนมา100โอเคกล่องที่4กล่องที่15มี10,000เนี่ยมันจะเปิดได้ประมาณ50กล่องนะครับถ้ายังไม่รวมกับที่เป็นที่บอกว่าเราได้ตังค์คืนนะ กล่องที่16 17ฮะ โอ้โหนิดเดียว ไม่เป็นไรยังเหลือเยอะ18ครับ19โอเคฟ้าก็ยังดี20แล้วรู้ว่าเรามี20ออกไหม เรานี้ไม่ออกนะไม่เป็นไรไม่ถึงครึ่งฮะยังชิวอยู่ ไปต่อ23แล้วไป24เฮ้ย เอาได้โอ้โหที่กล่องที่24ก็ออกไปอันนึงอะ ดาบของดาบโทรุใช่ปะ ไม่รู้ชื่ออะไร ไป กล่องที่26ฮะโอ้โหนี้ชิลละชิลละ ได้มา2อัน 27ฮะกล่อง27 28ไป เหลือ30จอกหรือเปล่า น่าจะไม่ออกเมื่อกี้ออกแล้ว29 30ฮะ เอาม่วงมาเป็นทุนหน่อยโอเค31 34ครับ35ออกไหมไหนออกอีกสักอันสิมันยังไม่ได้อันที่ผมอยากได้เลยนะ35ไม่ออกฮะไปลุ้นที่40ต่อ36ครับ37ยังไม่มีวี่แววเลยฮะ 39มาครับกล่องที่40ก่อนที่เราจะเปิดกล่องที่40เราต้องไปทำการ เดินออกไปสักรอบ เดินไปครับ มันเป็นสูตรนะ เดินปีนไอ้นี่ครับ เรียกอะไรนะแบมบูอะไม้ไผ่โอ เคเดินเสร็จแล้วปีนสักนิดหน่อยไปครับกล่องที่40โอ้โหไม่ออกอะ รุ่นที่45ต่อฮะ เริ่มเห็นของทองละ ไป42เฮ้ยโหเริ่มช้าเริ่มช้าเริ่มเห็นเป็นรูปตัว43 45ต้องออกแล้วแหละ44ไป45มาออกมาให้ชื่นใจหน่อยดิ ไม่ออกอ่ะ วันที่50เลยแล้วกันทั้งนั้น47เฮ้ยแต่ผมมีแล้วดิยังดีแล้วแต่เดี๋ยวที่ไม่ออก48 49ครับกล่องที่50ผมนี่ขนาด50กล่องยังมีตังค์เหลือ3,000เลยนะไม่ออกอ่ะ50ก็ไม่ออกอ่ะ เราจะยาวแล้วเอาจนตังค์หมดอ่ะ นิดเดียวจะปา ให้ฟ้าหน่อยก็ไม่ได้ เท่าไหร่นะ52อ่ะ นะครับยาวๆ53เริ่มใกล้สัมผัสได้ว่ากล่องที่55ต้องได้แล้ว จริง อ่ะเปิดทางก่อนด้วยสีฟ้าแล้วก็ไปสีทองกล่องที่55เลยไปไกลเลย ยังมีลุ้นอยู่ยังมีลุ้นอยู่56 57 58 ไป59 60ต้องออกแล้วไม่ออกมานานแล้วเนี่ย อ่ะ60นะฮะ ไม่ออกจริงเหรอเฮ้ยเอาว่ะ ออกมาอีกอันแล้วฮะ โอ้โหแต่ บอกเลยว่ามันก็ยังไม่ใช่อันที่ผมอยากได้นะถามว่ามันเท่ไหมมันเท่นะแต่ผมไม่ได้อยากได้ผมอยากได้อันนี้ ให้มันออกยากออกเกณฑ์จังเลยไป ต่อกันเลย เมื่อกี้ออกเทลสเปดอ่ะ62ตังเริ่มหมดแล้ว ได้ประมาณ5กล่อง4สิ62อะ63น่าจะ63นะ64ไป65ต่อเลย66แต่หมดแล้วตังได้อีกทีนึง ไม่สี่2ทีโอ้ทีเดียวอันนี้ผมยังไม่มี อีกสักที ของซ้ำก็ได้เอามาได้จะได้อีกสักทีนึง โอเคสวย ครับทีสุดท้าย แล้วเราต้องมูเตลูกันนิดหน่อย นะครับเหมือนเดิมแต่รอบนี้เราจะเปลี่ยนโซนเปลี่ยนต้นเพราะเมื่อกี้ต้นเมื่อกี้คือมันไม่มีดวงอะ โอเคช่างมัน ไปกดเลย มาดูกันว่า ไง โอ้โห ไม่เป็นไรฮะถือว่า คุ้มอยู่นะกับ10,000 3อัน คุ้มไหมวะคุ้มน่าจะคุ้มแหละเราใช้นี่กันก่อนเลย โหเท่อยู่นะ แต่มันขัดใจตรงที่มันเหน็บไว้ข้างเอวเลยสิทำไมมันไม่เอาไว้ด้านหลังอะคือเคียวผมรู้สึกว่าเนี่ยมันลากพื้นเนี่ย ผมคิดว่ามันควรจะแบบอยู่ด้านหลังนะ เดี๋ยวเราไปเล่นกันสักตาสองตาแล้วกัน มาดูว่าเคียวอันใหม่นี้มันจะทำให้ผมโหดขึ้นแค่ไหน แต่ต้องบอกก่อนนะว่า skin ก็ไม่ได้มีผลเลยนะขึ้นอยู่กับ ฝีมือล้วนๆเลย ไป เดี๋ยวเริ่มกันเลย มาครับ ต้องที่หนึ่งเท่าไหร่อะ อ่ะโอเคได้คิวก็ยังดี คือ ไปยิงใส่เขาไง เขาสวนมาตายเลย นี่ตัวอะไรเนี่ย ตั้งแต่อัพ skin มาใหม่ Roblox เริ่มมีตัวแปลกๆเยอะนะฮะ ทำไมมาเล่นกันอยู่หลังเราเนี่ย เอาอีกละเอาอีกละ ไปเลย โอ้โห skill แต่ละคนเขาดีกันจัง มาละ โหนึกว่าเขาจะสวนเรา อ้าวคนนี้อยากเล่นจัดให้ โหมีคนดูด อยากเล่นไหมหนุ่มมา มาเลยรูปหล่อ อะไรของคุณคุณเล่นอะไรเนี่ยคุณมาดูดบอลอะไร ไม่เอาครับไม่เล่นอย่างนี้ โอ้โห ไปมีตังค์แล้วก็สุ่มกันหน่อย ยังไม่ได้ที่เราอยากได้นะครับ แต่น่าจะอีกนานน่าจะอีกไกลเลยแหละดูจาก อัตราการออกของมันอะ ผมรู้สึกว่าน่าจะได้ยากอยู่ ไปสักกล่องทันไหมเออทัน ได้เลยโอเคสามก็ยังดี มาครับต่อที่ตาที่สอง อ้าว โอ้โห สเต็ปอะไรวะนะมันมีคนอยากเล่นอ่ะ จัดให้ได้เล่นกันหน่อย มีคนห้าวอะเปรี้ยว อยากโดนนะอยากเล่นจัดให้เลย เล่นใครอะ โอ้โหนึกว่าจะตายซะแล้วเมื่อกี้ เกือบแล้วฮะเกือบ อย่างดีที่ กดทันนะไม่งั้นตายละ เฮ้ยอยากเล่นเหรอน้อง น่าจะร่างปลอมนะ ใช่ไหม เฮ้ยโอ้กดผิด เรียบร้อยเลย ครับเกมเริ่มแล้ว เปิด first blood ไปแล้วโอ้ยมีคนหลังเรา แก้แค้นไอ้หนุ่มนี่หน่อย เล่นบ่าวตัวข้างเล่นบ่าว โอ้โหมันไปล็อกตรงนู้นแล้วล่ะ คนนี้เขาหายตัวบ่อยจังไม่ดีร่างแยกจ้า มีคนอยากเล่นมีคนอยากเล่น มาหนุ่ม หนุ่มจะแยกเงาร่างแยกอะไรอีกนั่นไงกูว่าแล้ว โอเคครับสำหรับคลิป เราบอกคลิปนี้ก็ต้องลาไปก่อนนะครับ ยังไงถ้าอยากจะให้ผมทดลอง เก็บตังค์มาสุ่มอะไรอีกก็คอมเมนต์บอกกันได้นะผมจะพยายามเก็บตังค์เอาไว้แล้วก็มาสุ่มให้ดูกันอีกสำหรับคลิปนี้ก็ต้องลาไปก่อนนะครับถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับ และถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับสำหรับคลิปหน้าจะเป็นเกมอะไรก็ติดตามในช่อง Zane_ MilLard ได้นะครับแล้วเจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบายครับทุกคน